โอ้ 50 บาทเนี่ยโอ้ 50 บาทกินได้เยอะนะไม่ได้หรอก
โอ้โหดูครับ 50 บาทนะ ถ้าไปทำเองไม่ได้นะแม่หนูเนาะ ครับผม
ใช่ป่ะไหนค่ะมาขาย
มีร้านนี้ร้านเดียว สายบัวนะครับ
ปิ้ง
ท็อปปิ้งนะฮะ แล้วก็จะมีปลาทูนะครับ
มีแต่บัว
วันนี้ตัวละ15 บาทนะฮะ
มันหนูจะฟักไส้มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะออกมาหมดเลยนะ
ครับผม หั่นเป็น2ชิ้นใช่ไหมครับ
แล้วแต่ลูกค้าบ้านนี้2 ชิ้นบางทีลูกค้าก็สั่ง3หั่น3ชิ้นไปเลย
แล้วแต่ลูกค้า ปลาทูสดใช้เวลาต้มนานไหมครับสุก
ก็แม่หนูก็ประมาณสักไม่ถึง5 นาทีอ่ะประมาณสักสาม
ไม่ถึง 5 นาทีเอาน้องดาวสวัสดีครับผม โอ้โหนะครับขายดิบขายดีมากนะฮะ
อันนี้อยู่ประมาณ2ครกค่ะ
นี่2ครกนะ
ค่ะบุฟเฟ่นะคะตั้งแต่นี่ยันนี่เลยนะคะคนได้หมดทุกอย่างเลยกล่องละ20 บาท
อ๋อตำรอบละ2ครก
ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็อยู่ที่ตลาดคลองถมอ่างทองนะฮะตลาดที่นี่นะครับ ทุกคนจะมีวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะฮะเป็นร้านที่เขามีกระแสแรงมากๆนะครับตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าขายดีไร้คู่แข่งนะครับ จะเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูนะฮะด้านในกันนะครับ สวัสดีพี่หนูครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ตัวเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้15 บาทนะจ๊ะ
ตัวละ15 บาทนะครับค่าต้ม
จ้า 10 บาทเหมือนเดิม
10 บาทนะครับ นี่นะครับ ไม่มีใครทำนะครับ เมนูนี้ ขายดีไร้คู่แข่ง <laughs> นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ตลาดนัดคลองถม อ่างทองนะครับ ตลาดที่นี่จะมีทุกวัน จันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ ร้านแม่หนู ต้มยำปลาทูนะครับ
ได้แล้วของเราหมดใช่ไหม
ขั้นต่ำเราจะต้มกี่ตัวครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลยตัวเดียวแม่หนูก็ขายตัวเดียวก็ขายจ้าเหมือนกันจ้า
แล้วแต่ลูกค้า ครับ ตัวเดียวก็ขายนะครับ
ตัวเดียวก็ขายเหมือนกัน
โอ้โหขายดีมากๆนะครับ นี่นะครับ ตัวละ15 บาทนะครับทุกคน ค่าต้ม 10 บาท
วันนี้ช่ วงนี้ปลามันขึ้นแล้วปลามันแม่หนูไม่ได้เอาไซส์เก่ามาแม่หนูใช้15 บาทเป็นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่นะ
ไซส์ใหญ่กว่าตัว10 บาทก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นราคาเป็น 15 บาท
ครับผม ครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ขายวันละกี่ตัวครับตั้งแต่น้องเอิร์ธมา
น้องเอิร์ธมาก็ขยับขึ้นขยับขึ้นหน่อยจ้าขยับขึ้นอยู่
ครับ จากวันละ700
ใช่500-600-700นี่ขยับขึ้นหน่อยเริ่มก็ยังพื้นๆอยู่อ่ะแต่มันขยับขึ้นลูกค้าเราก็ยังมีเหมือนเดิมแต่ก็ขยับขึ้นได้เรื่อยๆ
ครับ เรื่อยๆนะครับผม
จ้า
ถ้าเป็นวันอื่นนอกจากตลาดคลองถมที่นี่เราไปขายที่ไหนครับ
ถ้าเป็นวันอื่นแม่หนูจะไปขายวัดปากคลองวันอาทิตย์แล้วก็โพทอง
ครับ
พอยัง
วันเสาร์ แม่หนูขาย4 วัน
ขาย4 วัน
จ้าขาย4 วัน
หยุด3 วันเนาะ
4 วัน4 วัน วัดปากคลองวันหนึ่งแล้วก็
ทำไมพอดีหนูแรก
ไอ้ปรับไอ้โพทองวันหนึ่งแล้วก็ที่นี่2 วัน
อ๋อครับผม นี่นะฮะ ปุ๊บก็มี
ดูนะคะ
อ๋อ โอ้เนี่ยครับ
ร้อนร้อนเลย
ร้อนๆนะครับ
ใส่เหล้าใส่เหล้าได้อยู่นะใส่เหล้า
<laughs> ได้ใช่ไหมครับ
ใส่แก้มเบียร์ใส่แก้มเบียร์
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้โอ้โหสบายมากเลยใส่แก้มเบียร์
สบายมากเลยนะครับ
ใส่น้ำเยอะหน่อยต้นน้ำ
ถ้าเป็นน้ำนี่คือเราปรุงมาแล้วใช่ไหมครับ
ปรุงมาจากบ้านแล้วจ้านะ
ครับ ก็มาถึงที่
เดี๋ยวมันก็เรียกเขาว่า
ตลาดก็
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้เลย
ครับ
ขนมปรุงน้ำมาแล้ว ช่วงนี้ยังลูกค้ายังร้อนอยู่ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ร้อนยังไม่ได้ออกไปแยกพริกหรือเปล่า
แต่ต้องไอ้นั่นแยก
แยกอันหนึ่ง
อ๋อผมแยกแต่อันนี้ไม่รู้อ่ะใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ไม่ใช่
เขาบอกเผ็ดน้อยไม่ต้องไอ้นี่
นี่นะครับ
เอาผมเอาเผ็ดเยอะ
ของพี่คนนั้นใช่ไหมล่ะเผ็ดน้อย
อ่าอ่าอ่าแต่อีกอันเผ็ดเยอะไป
นี่นะฮะต้มยำปลาทูนะครับผม
ของป่าแยกใช่ไหม
เจ้าเดียวในตลาดนะฮะ
ปลาทูหมดเมื่อไหร่ก็เริ่มวันนั้นน่ะ
ใช่
<laughs>
ใช่เป็นหมดเมื่อไหร่เลิกมานะ
เออ อันไหนเผ็ดเยอะ
อันนี้เผ็ดของป่าไม่ ของป่าไม่ใส่พริกแยกพริก
ใส่ไปเลย
ใส่เลยนะ
เออใส่เผ็ดเยอะไปเลยนั้นอ่ะ
ของป่านะ
เออ จัด
อันนี้เผ็ดมากไหมครับตัวนี้
อ่า
อันนี้
จ้า
ใช่ใช่
เผ็ดมากอันนี้
เผ็ดมากนะครับ
ใช่ลูกค้าเผ็ดมากเปรี้ยวเผ็ดแซ่บๆ
โอเคแล้วดูใส่พริกเลย เออแซ่บ
อ๋อนี่คือ รสเผ็ดเปรี้ยวก็มาเติมทีหลังได้นะครับ
จ้าสั่งได้เลยลูกค้าบางคนไม่กินลูกค้าบางคนไม่กินเผ็ดเงี้ยไปฝากลูกหลานเงี้ยก็ไม่ได้
สั่งได้เลยนะครับ ครับ
แยกพริกเดี๋ยวดูแยกพริก
ใส่พริกไปแยกพริกไป
ครับ
ป่าอย่าสลับของเขานะ
เดี๋ยวอีกถุงหนึ่ง
นี่ของป้านี่
นี่ไงของ
เออ
นี่ถุงนึงของป้า
สามเหรอ
เธอ
ทั้งหมด3ถุงของเขาถุงนึงของป้า
ดูเธอพวกอันไหนเผ็ดเยอะเธอพวกไว้น่ะ
นี่นะฮะก็เป็นนะฮะ
อันนี้ของป่า
เออ
วัตถุดิบทางร้านนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นสายบัวนะครับ
สายบัวท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งนะฮะแล้วก็จะมีปลาทูนะครับ
มีสายบัววันนี้ไม่มีเผ็ด
วันนี้ตัวละ 15 บาทนะครับ ครับ
ป่าร้านนี้ล่ะ
นี่นะฮะ
อันนั้นมันจะเหมือนเดิมแยกไปแยกจะกินพรุ่งนี้
โอ้โห
โอเค
ขั้นต่ำมีแล้วนะฮะวันละ600 700 800นะครับช่วงนี้นะครับ ขายมากี่ปีแล้วครับแบบนี้
แม่หนูขายมา3 ปีแล้วจ้า
ขายมา3 ปีแล้วเนาะ
ไหวด้วย
ครับผม
นะแก๊กแก๊กแก๊กนะแป๊บเดียวเองนะ
เออเหมือนก็แก๊สแต่โควิด
ใช่
ป่าวัดจันทร์ใครเสียวะ
เบียร์ตานี่ไง
นี่นะครับ
เบียร์ตาอะไรวะที่อยู่ตรง
เมนูบอกว่าสายกับแก้มเนี่ยโอเคเลยนะสุดยอด
ได้ใส่กับแก้มโอเคเลย
ปลานี่กับแก้มไหมครับ
อันนี้กินกับแก้มไม่ได้ติด
กินกับ
นี่กับแก้มไม่ได้เดี๋ยวเมียตีนี่เดี๋ยวเมียตี
คอ
ครับผม
แต่กับแก้มไม่ได้เดี๋ยว
เบียร์ตา
โอ้โหได้เยอะมาก
เมียตี
อะไรวะ
นะครับ ถ้าคิดรวมกี่ตัวครับตัวนี้ถุงนี้
อะไร
อันนี้ 2 ตัวอันนี้2
สี่
ตัว2 ตัวใส่บัว1
2 ตัว
50 บาท
50 บาทนะครับ
อันเนี้ย
ไหนเราใครอีกน่ะ
เนี่ยนะครับถุงนี้นะครับทุกคน
ของป้าของป้ากี่ตัวน่ะ
50 บาทนะ
แยกที่แยกเอาไปเลยแยกกันสี่ที่ว่า80อ่ะเออนี่โอ้โห
แปลว่าป๋าสั่งหนู4 ตัวชุดหนึ่งแล้วก็2
เออ
ตัวชุดหนึ่ง
โอ้ แล้วกินพริกไปด้วย
แล้วเอาปะเนี่ยอันนี้เอาป้าอันนี้เอาป้าไม่เป็นไรหนูขายได้
เอาไหม โอเค
ได้อยู่
เธอเนี่ยเดี๋ยวตีเลย
หนูยังหนูงงไงหนูว่าเข้าใจ
จะบอกแยกพริก ก็มัวฟังทางนี้
ทีแรกถูกแล้ว
เออ
โอ้ ปลาจะแยกใช่ไหมครับ4 ตัว
ป่าใช่
สี่ตัวอันเนี้
ครับ
ป่าแยกอันเนี้ยโอ้แยกใส่บัวให้ด้วยเหมือนเดิม
ยแยกผัก ไปกินพรุ่งนี้ครับเออ ไปกินพรุ่งนี้ได้
ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรเครื่องต้มแซ่บนะครับเครื่องต้มยำนะ
สมุนไพรสมุนไพร
นี่นะฮะ
สมุนไพรประจำบ้าน
เบียร์ตาลืมที่อยู่หัวถนนนะตาอะไรที่ชอบเลี้ยงปลา ลืมชื่อว่ะ
จะยอมเหรอ
ไม่ใช่ หมูเบียร์ตาหมู
เอาเบียร์ตะหมู
เออเบียร์ตาหมู
แต่ตะหมูเขาเสียไปแล้วเนี่ยป่า
ได้ครับเมียยังอยู่
อ๋อเหรอ
ก่อนจะนำไปต้มนะครับแม่หนูเขาก็จะเอาไปล้างแล้วก็จะเอาไส้ออกนะครับ
ฟักไส้ฟักเกลี้ยงเลยนะคะใช่ฟักได้
ทำความสะอาดนะ
ใช่ เอ้นะคะฟักไส้ให้ดูให้ลูกให้
วันนั้นอะไรมาอะไรมาแล้วลืมแล้ว
เอิร์ธจ้ะเอิร์ธมา
เอิร์ธมา
มันหนูจะฟักไส้มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะออกมาหมดเลยนะ
ครับผม
มันจะยกยวงออกมาเลยอ่ะถ้าปลามันพอดีประมาณการไอ้นั่นฟักไส้อ่ะ
ครับ ดูปลาสดมากนะครับ หั่นเป็น2 ชิ้นใช่ไหมครับ
แล้วแต่ลูกค้าบ้านนี้2 ชิ้นบางทีลูกค้าก็สั่ง3หั่น3ชิ้นไปเลย
แล้วแต่ลูกค้า
แบ่งท่อนแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย3ชิ้นแล้วแต่
อ๋อครับ
บ้านไหนลูกเยอะ
ไม่ถ่ายตามน้ำพริกมั้งเลย
ปลาทูสดใช้เวลาต้มนานไหมครับสุก
ก็แม่หนูก็ประมาณสักไม่ถึง5 นาทีอ่ะประมาณสัก 3-4 นาทีอยู่ระดับนี้แหละ
ไม่ถึง5 นาที ครับปิดฝาไว้เนาะ
จ้ะ
มันเป็นน้ำแข็งเนี่ย
อันนี้ น้ำเยอะๆหน่อย
น้ำเยอะๆหน่อยนะครับ
ใช่อันนี้ซด แก้มเหล้าอันนี้
<laughs> แก้มเหล้านะครับ แต่ว่าป๋าบอกเอาไปกินกับข้าวนะ
เออเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้
<laughs> ป๋าบอกไปกิน ป๋าบอกน้ำเยอะหน่อย
ตัวนี้ปรุงไปเลยไหมครับหรือว่าแย
อันนี้ป่าแยก
แยกพริก
กพริกนะครับ
ใส่ไปแล้วพี่เหรอ
นี่นะฮะก็
ปูใส่ให้ยัง
ใส่แล้ว
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นท็อปปิ้งนะครับตัวนี้
ใช่ใช่
นะฮะถ้าไม่ใส่ไหลบัวนี่ใส่อะไรได้บ้างครับ
เห็ดก็ได้ใส่เห็ด
เห็ดก็ได้นะ แต่ว่าของร้านแม่หนูนี่จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
สามารถจะถ้ามันมีสองอย่าง ใช่สามารถจะ
จะเป็น
เห็ดมันจะ
มัน
เอกลักษณ์ของทางร้าน
กรอบ
ใช่เห็ดค่ะ
ครับผม โอเคขอบคุณป๋ามากๆครับผม
ใส่บัวมันจะกรอบ
ปลาของเนี่ยคนนั้นอันนี้ของป๋า
เออ
อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดมากไหมรสจัดมากอันนี้รสจัดนะคะ
รสจัดนะครับ
ใช่รสจัดแซ่บๆหน่อยเนี่ย
แซ่บๆเลยนะฮะ กี่ตัวครับแม่หนู
อันนี้2ตัวใส่บัว1ค่ะ
ครับสายบัวก็10 บาท
10 บาทใส่บัวก็10 บาทค่าต้ม10 บาทค่าปลาตัวละ15 บาทอย่างเจ้านี้เขา2ตัวใส่บัว1ค่าต้ม1 50 บาทพอดีจ้า
50 บาทพอดีนะครับยกกระสอบกลับบ้าน
กลับบ้าน โอ้ 50 บาทเนี่ยโอ้ 50 บาทกินได้เยอะนะไม่ได้หรอก
โอ้โหดูครับ 50 บาทนะ ถ้าไปทำเองไม่ได้นะแม่หนูเนาะ ครับผม
ใช่ป่ะไหนขายราคา
มีร้านนี้ร้านเดียว ให้เถอะเนาะ นี่ครับอันนี้ลูกค้าสั่งไว้นะ
ลูกค้าสั่งไว้ค่ะเดี๋ยวลูกค้ามาอย่างแม่หนูชอบนะแบบนี้ลูกค้า
ครับผม ครับ
เดินไปก่อนช้อปปิ้งก่อนแล้วค่อยกลับมาเอา
ก็คือวันนี้ผมมาไวมากนะครับบ่าย
ไม่ต้องมาคอย
3 โมงตรงเลยนะครับลูกค้าจะเยอะๆช่วงเวลาประมาณสัก5
จ้า
โมงเย็นประมาณนี้เนาะ
ใช่ลูกค้าไหมคะมันร้อนอ่ะลูกค้าไม่เดินที่เนี่ยประมาณสัก5 โมง6
ครับแดดยังร้อนอยู่นะครับ
โมงนะเยอะมากแน่น
ครับผม
แน่นเลยอ่ะสองซอยแน่นเลย
ครับแล้วก็จะมีร้านข้างๆนะครับเป็นร้านเดียวกันนะครับเขาขายเป็นน้ำพริกนะฮะน้ำพริกตำสดนะครับผมอีกสักพักนึงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะก็เป็นลูกสาวไหมครับ
ลูกสาว
ลูกสาวแม่หนูนะครับผม
ของน้องดาวก็ขายดีนะคะ
ถ้าเป็นผักลวกเราขายยังไงครับตัวนี้
ผักลวกแม่หนูบุฟเฟ่
เป็น
คนได้ทุกอย่างเลย
รวมได้ทุกอย่างนะครับ
ใช่ คนได้ 20 บาทคนได้หมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้แล้วแต่ลูกค้าจะหยิบเลยแม่หนูจะมีกล่องแบบนี้ให้
นี่ ครับ ครับผม ครับผม
ใส่ได้2แถบเลยนะลูกค้าใส่ได้2แถบแล้วแต่ลูกค้าเลยเอาไปให้พอกินแหละ
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อซ้ำที่อื่นอีก
นี่นะฮะน้ำพริกตำสดถ้าน้ำพริกตำสดเท่าไหร่ครับ
ในจบในร้านเดียวเลย น้ำพริกตำสด40 บาท
40 บาทนะครับ
ตำอะไรนะคะ
นี่นะครับน้องดาวนะครับน้องดาวสวัสดีครับผมโอ้โหนะครับขายดิบขายดีมากนะฮะ ได้ข่าวว่าตำแบบวันละเป็นร้อยครกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตำแบบน้องดาวรัวเลย
นะครับผม อันนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้
อันนี้เป็นปลาทูไม่ใส่ปลาร้าค่ะ แต่ลูกค้าขอ request ว่าใส่แค่น้ำมะขามเปียกอย่างเดียว
ครับผม
ใส่เปรี้ยวอย่างเดียว
นี่เขียนไว้หมดแล้วเราเขียนไว้หมด
น้ำพริกตำสดนะครับ
ไม่เอาผักค่ะ
สาวน้อยสุดขยัน นี่ฮะ ตัวนี้เป็นตำอะไรครับตัวนี้
ปลาทูไม่ใส่ปลาร้าจ้ะเผ็ดกลาง
ปลาทูไม่ใส่ปลาร้านะครับเผ็ดกลางนะฮะ
ใช่เผ็ดกลางๆใช่
ก็ปลาทูเราเตรียมมาหมดแล้วเนาะมาถึงก็มาตำได้เลยนะครับ นี่
น้ำพริกปลาร้าปลาทูจ้าสั่งได้เลยนะคะ
เอาน้ำพริกปลาร้ากับ
โอ้โห วันละ100ครกจริงครับ
ปลาร้าปลาทูเผ็ดปานกลางนะคะ
กี่ชุดครับน้องดาว
อันนี้อยู่ประมาณ2ครกค่ะ
นี่2ครกนะ
ค่ะบุฟเฟ่ต์นะคะตั้งแต่นี่ยันนี่เลยนะคะคนได้หมดทุกอย่างเลยกล่องละ 20 บาท
ตำรอบละ 2 ครกจ้ะ
อ๋อตำรอบละ2ครก
ใช่ค่ะ แล้วได้เลยจ้า มะเขือเผารวมมะเขือเผาแยกนะคะ15
15 บาทค่ะ
บาทแต่ถ้าอย่างอื่นรวมได้หมดเลยนะคะ แม่ผลมันเป็นกระจาด ได้เลยนะคะ
นี่นะครับ ก็กลับมารอบดึกนะครับเราก็จะสั่งไปกินที่ห้องพักนะครับผม วันนี้เอากี่ตัววันนี้3ตัวนะครับ
ว่า กี่ตัว
แม่ 65ค่าของทอนตังค์ก่อนดิ
65ก็ทอนได้เลยนะตรงนี้ป่ะทอนได้
ครับผมโอ้ขายดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะทางหน้าร้านนะครับนี่ บอกเลยนะครับว่า วันเรา700 800จริงๆครับนี่คือหมดแล้วนะฮะทุกคนเหลืออยู่แค่นี้นะครับเวลาตอนนี้ 6:30 เองนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวจะมืดไวหน่อยนะครับ นี่นะฮะร้านน้ำพริกก็ตามไม่ได้หยุดนะครับแม่ค้าเป็นลมไป1รอบแล้วนะครับแม่บอกนะ
น้องดาวไปลงมาหนึ่งรอบแล้ว
มีเติมอีกไหมครับวันนี้ปลา ไม่เติมแล้วนะ
ไม่เอาแล้วลูกไม่เอาเหนื่อย
พอแล้วเนาะเหนื่อยแล้วเนาะ
ไม่ได้หยุดเลยอ่ะ
ครับไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ผมมาตอนบ่าย 3
จำ ไม่หยุดเลยใช่
ครับก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับ
5 นาทีได้
ไม่นานนะครับ สั่งไป3ตัวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราไปกินที่ห้องนะครับผมมาไกลจาก พะเยาเลยนะครับมาที่อ่างทองนะครับทุกคน
รสจัดนะรสจัดนะ
ครับผมได้เลยครับ บอกเลยครับว่าสุดยอดเดี๋ยวให้ดูครับ
กินน้ำพริกเปล่ากินน้ำพริกป่ะกินน้ำพริกมะนาวป่ะ
ได้ครับได้ครับ
กินปลาร้าเปล่า
ครับ
กินปลาร้าหรือไม่ปลาร้า
ปลาร้าก็ได้ครับไม่ปลาร้าก็ได้เอาปลาร้าเลยก็ได้ครับผม
จ้าปลาร้าปลาทูโค้งหนึ่งเผ็ดปานกลาง
ครับผม
เผ็ดไหมเนี่ยไม่ต้องเผ็ดมากนะเดี๋ยวกินไม่ได้คนพะเยากินเผ็ดนะไม่เผ็ดไม่เหมือนคนใต้ ได้อยู่นี่ว่าอร่อยแล้วคนที่ชิม
นี่ครับสุดยอดมากนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ผมที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ตลาดที่นี่จะมีทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านต้มยำปลาทูนะครับ แม่หนูนะฮะแล้วก็ น้ำพริก
น้ำพริกตำสดน้องดาว
ตำสดนะครับ น้องดาวนะครับ
ได้ย่างของอ่ะ
แล้วก็จะเป็นผักนะ ตรงนี้ก็จะขาย ชุดละ 20 บาท ถ้าเป็นน้ำพริกก็ ชุดละ 40 บาทนะครับ
คึกคักมากนะคะ ตลาดนี้ก็คือ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะคะของ
โอเคครับขอบคุณแม่หนูมากนะครับผมวันนี้นะครับ
ค่ะจ้าจ้า
นี่ครับผม
ค่ะ
มีอะไรจะฝากกับ FC ตลอนถ่ายคลิปหน่อยไหมครับ <laughs> ใครที่จะมาเที่ยวอ่างทองก็มาอุดหนุนได้เนาะ
ใช่ใครมาเที่ยวอ่างทองมาอุดหนุนแม่หนูได้นะคะ ที่คลองถมอ่างทองจ้า วันจันทร์และวันพฤหัสจ้า
นี
ครับผมวันนี้ต้องข่อบคุณแม่หนูแล้วก็พี่มากๆนะครับน้องดาวขอบคุณนะครับ
จ้าขอบคุณนะคะ จ้า
ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ได้แล้วนะวันนี้สมใจอยากนะครับผมถ้ามาช้าตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
เพราะว่าของ ไม่ใช่